เอาละครับทุกคน วันนี้ stream ไม่ delay แต่เมื่อวาน delay ชิบหายเป็นไรไม่รู้
Match found.
ด่านเฮเว่นนะฮะ สำหรับเราแล้วมันต้อง นีออนอยู่แล้วครับ
Get that.
ของเราได้หยิบโยรุมานะฮะหนึ่งตัว มีโอเมนฮะสโมกตอนนี้มีดูเอลลิส2ตัว นะครับ อีก2คนจะเอาตัวอะไรเอ่ย เปลี่ยนจากโอเมนเป็น ฮาร์เบอร์นะฮะฮาร์เบอร์ นี่ก็หยิบไซเปอร์มา อีกคนหนึ่งเอาอะไรฮะ Engineer หรือ Sentinel Sentinel Engineer คืออะไรวะ <coughs> หยิบลุงโจมาครับ เทโจ ทางนู้นก็มีแชมเบอร์นะฮะ ขวัญใจของใครหลายๆคนแล้วก็เจอนีออนนะฮะ พอเล่นตัวเดียวกันแล้วแบบ กูเกลียดมันเลย <laughs> นีออนอะ ถ้ามันเล่นเป็นอะ โคตรเกลียดเลย
Cypher, I am not kidding. If you take my picture, I will fry that thing. Just try me.
เปิดมาก็ลือเลยฮะ เราจะไป site B ไอ site C นะครับ จะล่วงหรือจะล่วงก็ไม่รู้นะครับ ล่วงอย่างเดียว
On my mark.
C เล่นแล้วครับตอนนี้
Smart move.
ก็แย่ฮะตอนนี้สโมกเข้าตาครับ
Spike planted.
บุกเร็วมากครับฝั่งนู้นฝั่งนี้เราวิ่งมาเทโจกำลังวิ่งมานะฮะใส่ skill ไป
One enemy remaining.
แพนมาได้เหลือตัวเดียวฮะฟินิกซ์ล่วงไป สวยครับทีม เกมแรกเป็นของเราครับ
Gracias. Did you think I'd let this thing go off?
Not bad. I could get used to that.
ตอนนี้นีออนหยิบซองนะครับ กับโกสมาเล่น เข้าฝั่ง C เหมือนเดิม
Go, go, go!
<coughs> เกมเริ่มต้นทุย เหมือนจะเข้า C A เข้า A นะครับผม
Gotta go!
ตอนนี้โอ้โห ไซเปอร์เก็บไป2ฮะสวยๆเลย ทางนู้นเหมือนจะ บุกเข้ามาหรือไม่นะฮะเราก็ยังไม่รู้
Running low.
จะ rotate หรือเปล่าไม่แน่ใจ เหมือนจะบุกนะฮะ
Take this!
ตอนนี้ออนมาดักขวานะครับดัก corner บนแตกเหรอ หรืออะไรวะ ข้างในแตกครับผม ตรงนี้โล่งนะฮะ
Someone is A.
This way!
ตอนนี้รู้สึกเหมือนใส่หูฟังผิดด้านนะครับ
One enemy remaining.
แย่ครับอย่างนี้
I'm out of here.
Sorry ด้วยครับ Sorry ด้วยครับ ถ้าเก็บเมื่อกี้ไม่ได้คือไม่ให้อภัยนะฮะ
Not a chance.
โดนสาปแช่งแน่นอนครับผม
Stick with me, Neon. We'll run circles around them.
โดนแช่งแน่นอนอะ
Go, go, go! I'm out of here!
ก็ไปยืนจุด C เหมือนเดิมฮะ ฝั่งของนีออนนะฮะ ตอนนี้ยังล่วงโอเมนนิ่งไปแล้วฮะ โอเคขยับแล้ว เหมือนโอเมนจะมาฝั่ง C นะครับ แต่ว่าไม่รู้ฝั่งนู้นจะเล่นที่ไอ้ฝั่งไหนนะฮะ ลวนแล้วครับตอนนี้ ดัก corner นะครับ นีออนไม่รู้จะเก็บได้หรือไม่นะครับ เหมือนมีเสียง something C นะครับผม have C have C โซว่าสแกนนะฮะ สแกนอะไรไม่รู้ครับ เข้าฝั่งนู้นฮะ
Watch out!
แล้วก็ล็อกไปก่อนนะครับ
This way!
แฟดหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ วิ่งมาแล้วฮะ
Go, go, go!
ก็วิ่งตามครับผม สวยครับ
I'm out of here.
โดนมาร์กจนได้ฮะ จะโดนหรือเปล่า
Time to jump.
โดนหรือเปล่าไม่โดนนะฮะ
Go, go, go!
ย้ายมาฝั่งตลาดหรือไม่ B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 
Spike down B.
สวยครับ
Gotta go!
เทโจเก็บได้ฮะ ระหว่างนี้วิ่งเข้ามาฮะ จะสวนไหม
One enemy remaining.
เงียบเชียบครับตรงนี้ ฟีนิกซ์หายตัวครับผม
Reloading.
Out of charges. I'm out of here.
ฟีนิกซ์ AFK ฮะ อ้าวโดนแกงครับผม
Go, go, go.
โดนแกงครับผมเข้าฝั่งนู้นฮะ
There.
สวยครับ
I'm out of here.
Died last. Good job.
Out of charges.
แหม
Back soon. We're doing good. Let's do better. Just for fun.
ตอนนี้แต้มก็นำอยู่ 3-0 ครับ
Gotta go.
ฝั่งนู้นกัดสแกนครับ แต่โดนแกงซะเองไง อีออนต้องวิ่งพลูดเข้ามาแน่นอนครับ จังหวะนี้ <laughs> ตอนนี้ครับเราออนซีแค่คนเดียว เช็คซี ฮับซีฮับซี อุ้ยมีคนยิงเช็คครับผมจังหวะนี้
I'm out of here.
อีออนมาเปิดอย่างนี้ครับ วิ่งเข้ามาแน่นอน โดนใบจนได้ครับ
Cutting through.
ดักหน้าเลยครับ
What?
เก็บไป2ฮะ เก็บไป2เกือบแตกแล้วครับ เรียบร้อย ไฮโจครับ วางมุมครับ เช็คครับ ไม่โดนฮะ
Spike planted.
Reloading. Here.
ไฮโจโดนเก็บไปครับ อยู่ในไซส์ครับตัว
One enemy remaining.
เหลือตัวเดียวครับ คอนเนอร์ฮะ แฟดเข้าไปเต็มๆฮะ เรียบร้อยครับ จบไป อย่างง่ายๆครับผม
Reloading.
นีออนฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ
Reloading.
This should be simple enough. I flush them out, you finish them.
วิ่งมา อย่างนี้ ก็หวานเจี๊ยบสิครับฮะ
Gotta go.
วิ่งในร่องมาเลยฮะ
Thank you.
ตรงนี้เราก็จะยัด
Here.
บักกี้เหมือนเดิมนะฮะ น้องรักของเรา กับโกสเดิม เหมือนเดิมเลย
Enemies nearby.
Go, go, go!
เราจะซุ่มรอดีออนฮะ C เหมือนจะเงียบฮะ เงียบอย่างนี้กระลาด หรือไม่เข้า B ฮะ
I'm out of here.
ไป A ฮะ ตอนนี้ สวยครับ ตอนนี้ไซเบอร์
Running low.
ไซเปอร์ดิไซเบอร์เก็บได้สวยฮะ ตอนนี้เหมือนยังจะเงียบๆนะฮะ
I'm out of here.
เหมือนจะวิ่งไปเซต B A เงียบแล้วครับ
Take this.
วาร์ปเข้าหลังครับ เก็บ ได้สวยครับ
Gotta go.
จังหวะนี้ นีออนสไลด์หมดแม็กครับ
One enemy remaining.
ยิงไปทีนึงแ
Spike down B.
Gotta go.
หกแล้วครับ โอเค
Uskana, you're done.
จบไปที่5-0ครับผม เกมนี้
Make peace with yourself before you pull the trigger.
ยังไม่จบฮะ
No one else can catch you. Weapon here.
นีออนฝั่งเราแอบตกใจนิดนึงนะครับ นึกว่าจะยิงไม่ได้แล้วฮะ มีการเทรดกันเกิดขึ้นนะครับผม <laughs>
Go, go, go!
ไป เขาสี่มาเดิมไว้ตัวนี้เชเบอร์ใช้ Operator นะครับ มาดูว่าเขาจะเก็บได้กี่ kill นะฮะ จะเข้าหรือเปล่า 0 kill ฮะ นัดแรกว่าวนะครับ คนเช็คก็เช็คไม่โดนฮะ
Go, go, go!
วิ่งไปป่านู่นแล้วฮะ เรียบร้อยครับ โดน kill
Watch out!
ไปเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ออนหยิบขึ้นมาครับส่องครับ ยิงปั๊บครับ โอ้โห เข้าเน้นๆนะ เนื้อ
Spike down C.
ยิงไปอีกครับ ไม่โดนครับ
Go, go, go!
ตอนนี้ดันแล้วครับ
One enemy remaining.
ดันแล้วครับ ตอนนี้นีออน ทางนู้นวิ่ง เหลือตัวเดียวครับ
Team A.
สวยครับผม
You did that.
โอเมนกะจังหวะได้ดีมากครับ
Lola, I know you'd be proud.
ถามวิ่งดีเกิน
We can stand around all day talking about killing them, or we just do it.
ในใครเล่นเมื่อกี้ อ่ะ
Gun here.
ของเองอ่ะ <laughs> เคยมาโยนให้กู แล้วก็เล่นบักกี้เหมือนเดิมนะฮะผม
I'm out of here.
บักกี้น้องรักของเราคู่กับนีออนนะครับ เอาพิหารโคตรเถื่อน
Go, go, go!
ส่วนวันนี้ก็ dark corner นะฮะกระลาดไม่มีคนดูฮะ ซี เช็คกระลาดโอเคมีไซเปอร์เข้าไปเช็คอยู่ฮะ ทางนู้นเหมือนจะเล่น
Spike down C.
Spike down C ครับ จังหวะนี้เราก็
Watch out!
แบงไป ใช้โค้ดสวด ตอนนี้ไคโจ ulti ไปตายซะเองครับผมฮะตอนนี้เราเปิด ulti ครับ วิ่งชาร์จอย่างเดียวครับ โอ้โห แล้วโอเมนแกงเพื่อนครับ corner ก็มีฮะ เก็บไปได้สวยครับ corner อีกตรงหนึ่งครับ
One enemy remaining.
เกือบตายเหมือนกันนะฮะผม
Spike down C.
มันจะไป on ที่ garage นะครับ มันขึ้นไปข้างบนทำไมวะ
Almost out.
สวดส่งฮะ เกือบตายเหมือนกันนะฮะนีออน แต่เราเก็บมาได้3
Ow.
kill แต้มนำ อยู่ที่ 7-0
I'll pick them apart. You clean up whatever's left.
I'm out of here.
On C เหมือนเดิมครับ เหมือนนีออนจะมาคนเดียวนะฮะตอนนี้ กับบักกี้คู่ใจของเขา ทางนู้น ulti พร้อมครับผม ยกเว้นโซว่าคนเดียวนะฮะ ใช้ ulti ไปแล้ว
I'll show them. Lintik kayo.
ลืมซื้อเกาะครับ โอเค On C คนเดียวฮะ ดูซิว่าจะเข้า C ไหม เข้า B ฮะ ตอนนี้ชิบหายแล้วครับ ปิงแดกกูฮะ ดูจวบจวบเลยครับ
Take this!
นีออน skill ไป
I'm out of here.
เหมือนจะเข้า
Hi! I'm pissed!
นีออนวิ่งเข้ามาอย่างนี้เร
Two suppressed.
Coming through!
าจัดซองให้ยิงเข้าไปฮะ แตกครับผม
All missiles away.
แฟดแน่นอนฮะ
All enemies dead.
ฟีนิกซ์จะแฟดหรือไม่ ไม่แฟดครับ
One down.
เรียบร้อยล่วงไปแล้ว นี่ก็เช็คมุมฮะลูกซอง ยังอยู่ระยะไกลเราจับโค้ด
Spike spotted.
จับโค้ดขึ้นมาฮะ
Spike down mid.
มันอยู่ตรงนี้ฮะเก็บไปได้ครับ
One enemy remaining.
สวยมาก
I'm out of here.
ตอนนี้ วิ่งเข้ามาเช็คครับผม
Grenade is live.
ไม่เจอใครนะที่นี่ฮะ ไปดูที่กลาด เฮ้ย มีคนแตกเกิดขึ้นครับ ผม
Running low.
Someone is B. Tag.
โอเมนอยู่ข้างบนนะ สวยครับ โอเมนเก็บโอเมน ตอนนี้สกอร์เรานำอยู่ที่ 10 kill นะฮะ
Fight till the end,
ไม่ใช่โอดิน เลยเหรอ
no matter what. Go, go, go!
กาจะเอาให้ได้เลยมั้งเนี่ย
I need a drop.
นีออนแพร่มเยอะไปหน่อยครับผม บางทีก็ลืมนะฮะ <coughs> ฝั่งนั้นบูนเหมือนจะเริ่มรู้สึก โอ้โห ตอนนี้ทีมเราโอเปอเรเตอร์2ตัวครับผม จะรอดหรือจะร่วงครับ on C หรือเปล่าไป on B ครับผม จังหวะนี้นีออน ไม่ออนไม่เช็คกลาดแล้วครับ ยิง A ฮะ spike down A เลย
Spike down A.
Almost out. Go, go, go.
ไทโจเก็บโซว่าไปอย่างสวยงามแล้วก็แตกเรียบร้อยครับ
I'm out of here.
ไปดัน site เขา มี trap รออยู่ครับ ไม่ต้องรีบครับเกมนี้ ชิลๆฮะ ถ้าอยากจะดันก็
Go, go, go!
เหมือนจะไป on C เอ on B ครับผมลวนแล้วครับ ทางนู้นกำลังโนเนียกันเลยครับ นีออน วิ่งไปปั๊บ
I'm out of here.
ล็อกหัวครับผม เรียบร้อยครับ
One enemy remaining.
เรียบร้อยครับ สวยมากฮะ เหลือตัวเดียวอย่างนี้ยังไงเราวิ่งไปเช็คเลยดีไหมนะฮะ แต่ เพื่อนติ๊กว่ามันอยู่ในลูปในทรีในลูปนะฮะ
You want to play? Let's play.
Go, go, go!
เหมือนจะไป on C ตอนนี้นีออนวิ่งจะไปหลอยหลังนะ ฮะผมแต่ไม่ต้องครับ
Almost out.
โยรุเก็บให้ครับ สวยๆ ไม่มีใครเสีย OP ไปนะครับ ถือว่าเล่นได้คุ้มมาก ครับเกมนี้
Psycho better watch their backs.
ทีมนี้ไม่ใช่เกมนี้ลวนนะครับ พูดเยอะไป <laughs> บางทีภาพมันก็เหนื่อยนะ เราไม่ใช่คนพูดเยอะพูดทีก็เหนื่อยที่ไหน ระหว่างนี้โอเมนหลุดเรียบร้อยครับผมยืนนิ่งเฉยนิ่งเฉยเลย Have C have C
Joke's over! You're dead!
เหมือนจะวิ่งเช็คนะฮะผมเขาเช็คยิงไปได้ครับอยู่ใกล้ๆนี้ครับแล้วก็หวดได้เลยฮะ
Spike down. C.
จังหวะนี้เราก็ไม่อยากวิ่งใส่นะฮะยังเยอะอยู่เอาครับกระลาดเข้าฮะตอนไหนไม่รู้ฮะแตกไปสีข้างครับผม
All missiles away.
หูแหกไปเลยฮะ
Locating targets.
ตอนนี้โอเมเช็คให้อยู่เลือดเหลือ1ครับผม มีโอกาสได้ว่าเราอาจจะเสียไปก็ได้แต่โอเมนยิงไม่โดนครับโอ้โหเสียคิวไป
Spotted. Grenade is live.
ไทโจก็เลือดโลครับผม
One enemy remaining.
Target down.
แต่เก็บไปได้ สวยฮะ
Spike down. C.
กลาดก็ยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาเช็คนิดนึงเจอครับยิงไม่โดนนะโหเ
Last player standing.
เรียบร้อยครับยิงไม่โดนเดินยิงเฉยเลยฮะ ออนกลาด
30 seconds left.
เอาละครับยังไงต่อ ไปแล้วครับมีคนเป่าไม้ฮะไอเด็กเหี้ย ไป โก เอะ
10 seconds left.
เฟกป่ะ ไม่ทันนะผมวางไม่ทัน
Spike planted.
ไม่ทันก็เหี้ยแล้วครับ เลือดเหลือ10อย่างนี้ เป็นไปได้ยากครับว่า จะชนะมาได้ฮะเลือดเราน้อยกว่า
All missiles away.
แต่เราไปพลาดตรงที่ว่าโอเมนยิงไม่โดนเลยสิครับ กับไทโจไม่ใช่ไทโจดิกับเชมเบอร์ไซเบอร์นะฮะ ปิงแดกอีกแล้วฮะกระตุกเฉยเลย
Not there, bro. Obviously here, right?
Mierda.
โป๊ะฮะแตกฮะหลังเข้าครับ
The ultimate is ready.
สวย ครับเก็บไปได้สวยแต่ว่ากู้ไม่ทันฮะ ไม่เป็นไรครับนายชายเกมนี้
Obviously here, obviously here. Idiot Omen!
Where will they go this time?
เราต้องใช้อันเดิมครับ ตรงนั้นพลาดนะไม่มีใครเฝ้ากระดาษฮะ
Yo, man.
Gotta go.
ฝั่งนี้แล้วก็
Can I get your vandal, bro?
คนเดิมเหมือน เดิม
I'm out of here.
Buy me neon, please.
มีการเทรดกันเกิดขึ้นนะครับมีคนขอ Vandal อยากเล่น skin เหลือเกินนะฮะ
Neon, buy me, please.
สีก็ไทโจไปแล้วฮะ เช็คบีครับผม
Gotta go. Go, go, go.
มา mid ฮะตอนนี้นีออนวิ่งเข้าใส่เจอใครไม่รู้ฮะตอนนี้เหมือนกำลังจะเข้ามา skill ทิ้งไปฮะ โดนเก็บยังไม่โดนเก็บฮะ ตอนนี้โอเมนเข้ามาฮะเข้ามาหรือเปล่า skill เช็คไปครับ ไปหนึ่งช็อตโอ้โหโดนสอยข้าง
One enemy remaining.
สวยครับ
I am Prometheus.
คนนี้ยึด
And you are just
โอเปอเรเตอร์กลับมาได้ฮะ
Last round before the switch.
แล้วมาถึง last round ครับ รอบสุดท้ายนะฮะ
Spend your money now. There's no bank in hell.
ต่อไปเราจะลอง Sheriff ดูบ้างครับ ด่านมุมๆอย่างนี้ชอบเหลือเกินนะฮะบักกี้
Hey, it's last round, bro. Buy me something.
ไหม ลิ้นเป็นอะไรลิ้นเปรี้ยอะไร <laughs> กูลิ้นเปรี้ยเลย ไม่มีใครดูกระดาษนะฮะ เหมือนจะเข้าฝั่งนู้นนะฮะ ก็จะวิ่งไปร้อยหลังนะ แฮปปี้ปะ มีวิ่งเข้าไปเงียบๆเหมือนจะวิ่งเข้ามาข้างหลัง เก็บไปได้ครับผมสวย แล้วก็โดนเกือบตายฮะ
One enemy remaining.
ในไซส์ไม่มีฮะทางนี้ยาวๆครับปักกี้เช็คช็อตไปโอ้โหโดนแย่งคิวฮะ
Switching sides.
I don't care if there are 5 of them or 50 of them.
คงจะมาเป็นฝั่งบุกบ้างนะครับ รอดหรือจะล่วงฮะมาดูกัน
Gotta go.
นี่ก็เปิด flashlight ไว้ เตรียมวิ่งใส่นะครับ กับปืนพกคู่ใจคลาสสิกของเรานะจาก Battle Pass รอบนี้สวยมากฮะ สวยจริง สวยจริงสวยจัง ทีมเล่นดีก็ดีหมดเลยฮะ
Do you smell their panic?
จะลัดหรือจะรอครับลัดนะฮะ นีออนออกมาเช็คครับผม
Go, go, go!
ถ้านีออนออกมาเช็คเราก็ เช็ค สวยครับเก็บมุมได้สวย
I'm out of here.
Enemy spotted. A.
เจอของดีฮะ
Time to jump.
Shortcut.
เปิดมุมเข้าไปฮะ เหมือนจะมีตัวฝั่งนี้นะ
Out of charges.
วิ่งไปตายฮะนีออน
One enemy remaining.
เหลือตัวเดียวฮะจะยังไงเอ่ย เดี๋ยวลุกไปวางฮะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้อาจจะอยู่
Spike planted.
บน window หรือเปล่า หรือลังหลงทางอยู่ฮะโซว่าตอนนี้ โซว่าแฟงครับ โอเมนแหกปากทำเพี้ยอะไร ไม่รู้โอเคครับโดนเก็บไปฮะ
Last player standing.
จังหวะ timing อย่างนี้ยังไงเอ่ยมี skill ครับใช้ไป
All missiles away.
ปิดทางได้ดีวิ่งเข้า site ได้ทันนะฮะโซว่าจังหวะนี้เอายังไงใครจะอยู่ใครจะรอดครับเก็บ fake defuse ฮะเก็บไปได้ครับเทโจ ลุ้นเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ย
Match point.
Let's close up shop. I have things to do.
Match point นะฮะมันจะเป็น match point สุดท้ายหรือว่าเป็น match point อีกตาหน้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้เฮลิน สมองแล้ว ทีมบอกว่าอโอดินนะฮะแต่เราไม่พออนะสิครับ
I need this.
แล้วก็เล่น จุดจัดไปนะฮะ
Jump them.
ทีมบอกว่า push mid นะฮะใครจะ push mid ไหม
I'm out of here.
จะ push mid กับ push เลย ครับผม
Someone is B.
Shocking.
เก็บไปได้สวยครับวิ่งเข้ามาแล้วฮะตอนนี้ site
Running low.
ทีมวิ่งเข้ามาเรียบร้อย ครับ
Go, go, go.
ผมก็มารอเก็บหลังครับเก็บ เกือบแตกฮะ
Spike down A.
Gotta go.
นีออนเกือบแตก spike drop นู่นครับผม
Gotta go.
เป็นไปได้อย่างไรฮะ ครับมีคน flank นะฮะ
I'm out of here.
มี flank ครับแล้วก็
One enemy remaining.
flank บ้างนะฮะ
Running low.
Take a spike, man.
Go, go, go.
เหมือนจะอยู่ โดนสวนกลับเข้ามาฮะ
Cover going out.
I have planted the spike.
อยู่หลัง site เลย easy ครับงานนี้ถ้าโดน ฟีนิกซ์เก็บผลนี้ก็ไม่ให้อภัยเหมือนกันนะ
Reloading.
หลังด้านระวังหลังอย่างเดียวครับ อาจจะเข้ามาทางลิงก์บีหรือไม่ก็หน้า site นะฮะ หรืออยู่เฉยวับมาหลังเยอะ รั่วเหมือนกันฮะ
Camera taken out.
เขาเลือกเข้าหน้า site ครับโดนเก็บไปง่ายดายครับผมโอ้โห
Attackers win.
จบไปอย่างง่ายเลยกับ 13-1 ครับเกมนี้เราชนะไปแบบ win-win <laughs> เหนื่อยว่ะ เหนื่อยว่ะภาคเหนื่อยว่ะ จากแดงเถือกไง แดงแดงแดงเขียวแดงแดงแดงเขียวแดงเขียวเขียว จะรั่วเลยโอเคแค่นี้แหละ วันละเกมพอ